สวัสดีครับผมบอยตรัยภูมิรัตน์ครับ
สวัสดีครับ ผมก้อณัฐพลศรีจำขวัญจาก The Boy ก้อครับ
เหตุผลส่วนตัวที่เริ่มชอบดนตรีเนี่ยเป็นเหตุผลที่เด็กผู้ชายส่วนใหญ่เป็นเลยก็คือแต่งเพลงจีบสาวนะครับผมคิดว่า เพลงเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราได้ระบายความรู้สึกนะฮะการที่เราได้ส่งเสียงออกไปร้องเพลงเนี่ยแล้วมีคนชอบมันก็น่าจะอารมณ์พื้นฐานแนวๆนั้น
ในครั้งแรกที่รู้ตัวว่าอยากจะเข้ามาในทำงานในวงการเพลงคือจริงๆผมรู้ตัวตั้งแต่ป.4 แล้วศิลปินหลายๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทยหรือศิลปินเมืองนอกเนี่ยที่ผมฟังและชื่นชอบงานเขาเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากแล้วก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีแบบฮีโร่ของเราอะ
Hello มีใครอยู่ไหมครับ ได้ยินผมไหมครับ ขอโทษช่วยรับสายที
สไตล์ในการแต่งเพลงของผมเนี่ยจริงๆเพลงแนวพ็อปนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ฟังง่ายแต่ว่ามันอาจจะมีกลิ่นอายของเพลงย้อนยุคเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรซึ่งมันเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ
จริงๆแนวเพลงที่ผมชอบเนี่ยจะเป็น singer songwriter นะครับถ้าเทียบจากวันที่ได้ทำอัลบั้มเดี่ยวจนถึงวันนี้มันก็ได้ทำดนตรีไปหลากหลายมากส่วนใหญ่เพลงที่ได้ทำจะเป็นการทำกับวงหรือว่าทำเพลงให้ศิลปินท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
รักไม่ได้ บอกกับตัวเอง หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว
ในอัลบั้ม The Boy ก็เราแบ่งงานกันชัดเจนตามความถนัดของเราแต่ละคนนะครับทุกเพลงผมจะเป็นคนรับหน้าที่แต่งทำนองหมดทุกเพลงพี่บอยตรัยจะแต่งเนื้อร้องหมดทุกเพลงเราก็จะเอาทำนองของผมกับเนื้อร้องของพี่บอยตรัยเนี่ยมาประกบกัน เพลงแค่พูดว่าเป็นเพลงของ The Boy ก็ซึ่งเป็นเพลงที่ทั้งผมทั้งพี่บอยตรัยเราชอบมากนะครับเนื้อหาเนี่ยเป็นเพลงเศร้าอาจจะเรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิธีการแต่งเพลงอย่างเพลงกลับมาที่พี่บอยตรัยเป็นคนแต่งไว้ ในอัลบั้ม Two Days Ago Kids นะครับ
กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน
เพลงแค่พูดว่านี่คือเป็นความเศร้าแบบที่เรารู้ปลายทางอยู่แล้วว่ามันจบแน่นอน
แค่พูดว่าลาก่อนทำไมอยากอย่างนี้อยากบ เธอว่าโชคดี แค่นี้ยังพูด
ในแง่ของการเป็นนักแต่งเพลงนะครับผมก็คิดว่า สิ่งหนึ่งที่แนะนำได้ก็คงเหมือนกับทุกอาชีพนะครับคือเราต้องขยันพยายามที่จะเปิดโลกทัศน์ของตัวเองให้กว้างอยู่เสมอเราไปเจอเพลงไหนที่เราชอบแล้วก็ลองเอามาวิเคราะห์ดูซิว่ามันมีอะไรที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นเมโลดี้หรือเนื้อร้องเขาแต่งเนื้อร้องแบบไหนมันถึงโดนใจเรา
ทุกครั้งที่มีใครถามว่าอยากจะแต่งเพลงเก่งเหมือนพี่บอยเนี่ยทำยังไงนะฮะผมก็ จะตอบเสมอว่าอย่าแต่งเพลงเก่งเหมือนพี่บอยเลยจงหาวิธีของตัวเองคือเราสามารถมีไอดอลได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเชื่อในเสียงที่มันดังอยู่ในใจเราด้วยว่าเราอยากจะพูดอะไรสิ่งที่เราอยากจะพูดนี่สำคัญที่สุดครับ ก็ติดตามผลงานของ theboykor นะครับ Facebook theboykor นะครับ IG เหมือนกันชื่อเหมือนกันนะครับ
The Boy ก็มี LINE Official เป็นของตัวเองแล้วนะครับติดตามข่าวสารต่างๆเข้ามาพูดคุยกันได้ในทุกสื่อเลยนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Hello มีใครอยู่ไหมครับ ได้ยินผมไหมครับ